สวัสดีบรรยากาศเช้านี้นะคะ อากาศอยู่ที่หกองศาค่ะพี่น้องค่ะเอาอีเลียม <laughs> ก็ได้บรานะ ว่าแชร์ <laughs> บาดเจ็บไปแล้วหนึ่งนะคะ ลูกชาย ปั่นจักรยานไปทำงาน เขาเรียกว่าอาทิตย์นี้ก็คือลองทำงานนั่นเอง แปดโมงเช้านะคะ บรรยากาศแปดโมงเช้าแดดดีเวอร์เลย โอ้ หนาวนะคะ เจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมาก สวัสดีในยามเช้าค่ะ เช้าวันใหม่ที่อากาศสดใสค่ะ อากาศวันนี้สดใสมากเลยนะ เป็นสัญญาณว่าการแพ้เกสรเพชรก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง หนาวค่ะพี่น้อง หนาวอย่างนี้ปั่นขึ้นเขาก็สบายสบายนะคะ ก็มากวาดหินแล้วก็เลยสบายไปหน่อยนะคะ ปั่นมือเดียวนักซิ่ง จะรอดหรือจะร่วงก็มาลุ้นกันค่ะ ฮู้ ใบไม้กำลังตุมๆนะคะกำลังตุมๆขนบขนิบอะไรประมาณนี้ เช้าวันพุธ นึกว่าวันศุกร์ ไม่ใช่ค่ะวันพุธวันพุธ สอนเด็กหั่นหอมนะคะจะเอามือดีไหมเนี่ย เด็กสามขวบกวนไข่นะคะงวดที่แล้วคว่ำไปนะคะงวดนี้เบสต้องช่วยจับนะ เด็กๆบางคนก็หั่นหอมไปค่ะอาร์มันแกนเซอร์ที่แกทะเรกอบ ก็ผัดนะคะก็จะมีหอมค่ะแครอทแล้วก็อเมริกันบราวนี่นะคะนี่คือข้าวผัด เราก็จะผัดผักก่อนนะคะทำอาหารส่วนใหญ่แล้วก็จะผัดผักไปก่อนค่ะ เมื่อนี่เสร็จแล้วนะคะ นี่คือ fiskekake หรือว่าปลาลูกชิ้นปลานั่นเองค่ะของนอร์เวย์เขาไม่ได้ทำกลมๆนะคะเหมือนเมืองไทยตัวนี้จะทานกับข้าวผัดค่ะเราไม่ได้ผัดรวมกันเราก็มาผัดรวมกันนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เจียวไข่อีกต่างหากนะคะเนี่ยจะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้วกระทะแรกนะคะกระทะสองก็ตามมา ได้เวลาทานแล้วนะคะ ทานก่อนนักเรียนค่ะข้าวผัดค่ะข้าวผัด ทานนิดหน่อย เป็นข้าวอินเดียนั่นเองค่ะ มันก็เลยจะไม่กลิ่น อืม แซ่บเวอร์นะคะ อืม ทำกับน้ำเลี้ยงค่ะ ทำเสร็จเพชรก็ จะ จัดการนะ ทาน อืม Ja, ยี่สิบบาทแกเดน งานไม้ก็มานะคะพี่น้องคะ ทำรั้ว งานก่อสร้างก็มานะคะพี่น้องคะ อาชีพครูพี่เลี้ยงมันก็จะเป็นอย่างนี้ ยาดายาดา เหนื่อยมากถึงมากที่สุดอ้าวห้องน้ำก็ ไม่ว่างอีกนะ ไปขนไม้ค่ะมาทำพื้นไม้นะคะ ทำพื้นไม้ที่สนามหญ้า เลิกงานมาวันนี้ทำไมฉันเหนื่อยจังเลยแดดดีนะคะแดดดีแต่ว่ามันหนาวนั่นเองปั่นจักรยานมามันขึ้นแบบว่าสมองอย่างนี้เลยนะคะ อ๋อเพชรก็ได้อาบแดดแต่อยู่ใน บ้านนี่แหละค่ะ เราจะทำ ข้างนอกนะคะขนาดทำปีที่แล้วค่ะ ยังไม้เก่าแล้วนะคะข้างนอกนี่ไม้ผุแล้ว ถึงบ้านได้พักผ่อนนิดนึงค่ะก็ต้องขับรถไปเอาไม้นะคะสั่งไม้ไว้ค่ะเราได้คิวหกโมงกว่านั่นเอง มาซื้อไม้แต่ดูดินนะคะ สี่ต่อสองร้อยเก้าสิบ นะฮะ นี่ดอกไม้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดยอดหมากก่อนก่อสร้างนะคะทาสีแล้วก็สีต่างๆ เราดูนะคะ นี่คือการขายไม้ อุ้ยตัวนี้สี่สิบเก้าเอง แค่นี้นะคะสี่สิบเก้าห้าสิบสิ ตัวนี้เท่าไหร่ห้าสิบสี่ เออซื้อไปทำไม่นั่นดีกว่ารั้วเพราะว่ารั้วเพชรก็ต้องไอ้นั่น ห้าสิบสี่นะจ๊ะ มาซื้อรถก็จะขนขึ้นให้นะคะ รถยกให้ไปถึงบ้านยกเองค่ะพี่น้อง เป็นเมียฝรั่งนี่มันต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะ โอ้ปวดเอวรอเลยนะคะ นี่นะคะตัวนี้ก็เช่า ไม้ของเรา เวลาทานแล้วค่ะ เมนูง่ายๆหลังจากสิ้นสุดการทำงานนะคะมาเลยค่ะเพื่อนๆ กินไป ดูทีวีไปนะคะ ชีวิตดีดี หมี่นี่กะจะผัดนะคะ ไม่ได้ผัด เหลือจากการที่ลูกสาวต้มเยอะไปหน่อย กินอย่างนี้เลย เออ เราลดแป้งเนี่ย กดไม้เรียบร้อยค่ะ ได้เวลากิน ปีกไก่พระราชทาน แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์ กินทั้งกระดูกอ่ะ มะละกอมีนิดเดียวนะ เลยใส่แตงไปด้วย เพราะคุณเลือกสาวจะทานด้วย ส้มตำ ตำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น ไม่รู้เหงื่อจากการขนไม้หรือว่าเหงื่อจากเผ็ดนะคะ กินเสร็จก็จะอาบน้ำพักผ่อนค่ะ ไม่มีแรงทำอะไรเลยจริงๆ
ผ่านแล้วผ่านเลย ได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะ เข้าประเทศจีนยาวไป โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ปวดเอวปวดเอว เจอกันคลิปหน้าค่ะ กำลังมัน สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.